ในปี สองพันยี่สิบหก นี้หนึ่งในกระแสข่าวที่น่าสนใจที่สุดในแวดวงกองทัพอากาศของประเทศไทย ก็คือความเป็นไปได้ในการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ซึ่งเป็นเครื่องบินรบยุคที่ ห้า จากสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นชื่อเรื่องความล้ำสมัยเทคโนโลยีล่องหนและศักยภาพในการรบเหนือชั้น F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ คือเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่ถูกออกแบบโดยบริษัท LockheedMartin ของสหรัฐอเมริกาซึ่งพัฒนาเพื่อให้สามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งการโจมตีทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและภารกิจลาดตระเวนโดย F สามสิบห้า มีด้วยกัน สาม รุ่นหลักได้แก่ F สามสิบห้า เอ สำหรับกองทัพอากาศ F สามสิบห้า บี สำหรับกองทัพเรือและ F สามสิบห้า ซี สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบิน ที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยได้แสดงความสนใจต่อ F สามสิบห้า มานานโดยเฉพาะการวางแผนในการทดแทนฝูงบินเก่าที่ใช้งานมานาน เช่น เอฟ ห้า อี F และ เอฟ สิบหก รุ่นเก่าซึ่งถึงแม้จะได้รับการอัปเกรดหลายครั้งแต่ก็ยังไม่อาจเทียบเท่าเครื่องบินยุคใหม่อย่าง F สามสิบห้า ได้ ความสนใจของประเทศไทยต่อ F สามสิบห้า ไม่ใช่แค่เพราะความล้ำสมัยของตัวเครื่อง แต่ยังสะท้อนถึงความต้องการในการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยให้สามารถเผชิญหน้ากับภัยคุกคามที่ซับซ้อนและท้าทายมากขึ้นในภูมิภาค F สามสิบห้า มีจุดเด่นที่สำคัญหลายด้านอย่างแรกคือเทคโนโลยี stealth หรือการล่องหนจากเรดาร์ทำให้เครื่องสามารถเข้าโจมตีเป้าหมายได้โดยไม่ถูกตรวจจับได้ง่ายนอกจากนี้ยังมีระบบเรดาร์แอน เอ พี จี แปดสิบเอ็ด แบบ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และยังมีระบบปฏิบัติการแบบรวมศูนย์ ที่ช่วยให้เครื่องบินสามารถรับและประมวลผลข้อมูลจากแหล่งต่างๆได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว อีกหนึ่งจุดแข็งของ F สามสิบห้า คือศักยภาพในการรบแบบ Network หรือ Network Centric Warfare ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น ยานพาหนะบนภาคพื้นหรือแม้กระทั่งหน่วยควบคุมภาคพื้นดินเพื่อทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ประเทศไทยเคยมีแผนเสนอไปยังสหรัฐอเมริกาในการจัดหา F สามสิบห้า เอ รุ่นมาตรฐานของกองทัพอากาศจำนวน สอง ลำในงบประมาณเบื้องต้นประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท และมีแนวโน้มที่จะขยายเพิ่มเติมหากได้รับการอนุมัติจากสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกา แม้จะยังไม่มีความชัดเจนแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาจะอนุมัติการขาย F สามสิบห้า ให้กับไทยหรือไม่แต่หากแผนนี้ได้รับการอนุมัติจริงก็จะนับเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการเข้าสู่ยุคของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่างเต็มตัว ด้านงบประมาณ F สามสิบห้า ไม่ใช่เครื่องบินราคาถูกราคาต่อเครื่องในรุ่น F สามสิบห้า เอ โดยประมาณอยู่ที่ราวๆ แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาทต่อเครื่องยังไม่รวมค่าอะไหล่ค่าฝึกนักบินและค่าระบบสนับสนุนอื่นๆแต่เมื่อพิจารณาจากศักยภาพและอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า สามสิบ ปีก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว นอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงประเด็นทางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์ เพราะการจัดหา F สามสิบห้า ต้องผ่านการอนุมัติจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา และสภาคองเกรส ซึ่งจะพิจารณาจากความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความมั่นคงในภูมิภาค และนโยบายด้านการส่งออกอาวุธ สำหรับประเทศไทยการได้รับอนุมัติซื้อ F สามสิบห้า จะเป็นสัญญาณเชิงบวกว่าประเทศไทยยังเป็นพันธมิตรทางทหารที่สำคัญของสหรัฐอเมริกา และมีศักยภาพเพียงพอในการดูแลรักษาและใช้งานเทคโนโลยีขั้นสูงระดับนี้ ในด้านนะคะองค์การใช้งานหาก F สามสิบห้า ถูกนำเข้าประจำการในประเทศไทยก็อาจถูกนำไปใช้ในฝูงบิน สี่ร้อยสาม หรือฝูงบินที่มีบทบาทด้านการรบทางอากาศโดยตรง โดยจะเป็นกำลังเสริมที่ทรงพลังควบคู่กับฝูงบิน F สิบหก และ แจส สามสิบเก้า ไกรเพนที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามการใช้งาน F สามสิบห้า ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องมีการฝึกอบรมบุคลากรทั้งนักบินช่างเทคนิคและผู้ควบคุมระบบจำนวนมากรวมถึงต้องเตรียมโครงสร้างพื้นฐานใหม่ เช่นโรงเก็บเครื่องบินระบบสนับสนุนภาคพื้นดินและระบบซ่อมบำรุงเฉพาะทาง ยังไม่รวมถึงความท้าทายทางด้านเทคโนโลยี อย่างระบบ เอ แอล ไอ เอส หรือ โอดิน ที่ใช้จัดการข้อมูลการบำรุงรักษา ซึ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูงและอาจมีข้อจำกัดในการเข้าถึงข้อมูลในบางส่วนจากทางสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามหากประเทศไทยสามารถดำเนินการได้ตามแผน และได้รับอนุมัติจากสหรัฐอเมริกาจริงก็จะถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ของอำนาจทางอากาศในภูมิภาคนี้ และเป็นการเตรียมความพร้อมของกองทัพอากาศไทยสำหรับอนาคต สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญคือเราพร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีการรบขั้นสูง F สามสิบห้า อาจไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของศักยภาพความร่วมมือและวิสัยทัศน์ของกองทัพอากาศไทยในการเผชิญกับความท้าทายในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวสารและบทวิเคราะห์ด้านการทหารใหม่ๆในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ